นี่นะคะวันนี้นะจะมามาจะพามาชมสวนของบ้านสวนรักบึงนะคะ อ่านี่ทำไว้หน้าบ้านนะคะ มีไว้จำหน่าย ขายทุกต้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเศรษฐีวินสันนะคะ นี่พิโลมรกตเขียว นี่ค่ะ มีหลากหลายพันธุ์มาก แล้วก็พ่อปู่ พ่อปู่ศรีสุโธนะคะ บูชามาเนื่องจากบูชาท่านมานี่ ก็เพราะว่าถูกหวยนะคะ นึกถึงท่านแล้วถูกหวย ก็เลยบูชาท่านมา แล้วก็โชคดีเรื่อยมา ทางร้านก็ขายต้นไม้ดีขึ้น ก็เลยทำเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน นี่ค่ะ บอนสีก็มี ออมก็มี ไม้มงคลต่างๆ อันนี้พลูนะคะ บอนสตรอเบอรี่สตาร์ บับเบิ้ล อันนี้ มอนสเตล่า อันนี้ผ่าตัดเข้าใหม่ ผ่าเขาออกนะคะ เพื่อแยกใหม่ให้เขาเกิดขึ้นใหม่ สวยมาก ใบสวยมาก แสงจันทร์ พลูงาช้างป่านะคะอันนี้เอามาจากป่าแล้วมาปลูกไว้ เอามาแต่ต้นเดียวนะคะ เขาปีนขึ้นมานี่สวย สวย ไม้ดอกก็มีนะคะ กุหลาบ ปุยเซียน นี่ค่ะ ทางหน้าบ้านนี้แฟนปลูกผักสวนครัวนะคะ